พูดล่ะ กินกาแฟบัดนี้ลอยกินกาแฟไปลักไปกินกาแฟนำเขาแล้วเจ้าของก็บ่นอนบัดเนี่ยย่างเลาะ
แม่กับลูก
ก็สิย่างเลาะ หนองน้ำอยู่จังซี่เด้เนาะ
แก้วว่าไงเนี่ยบัดนี้
ฮะ
กาแฟดิบจำได้บัดนี้
นั่น
เบิ่งแม่กับลูกเพิ่นนั่งเบิ่งพ่อเพิ่นโทรมา
สินอนหลับบ่ล่ะ
แม่กับลูกนั่งเบิ่งพ่อเพิ่นโทรมาพ่อเพิ่นกาแฟดีพี่น้อง
เมื่อวานก็บ่ได้นอนนะเมื่อวาน
เป็นหยังล่ะ
ไปเล่นบ้านเสี่ยบิ๊
อันไหนมันผ่านไปแล้วก็มันผ่านไปแล้วเฒ่ามันเอาคืนบ่ได้ดอกทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีเวลาของมัน
ที่บ่อยากพ้ออยากเจอกันยังได้ขับรถผ่านหน้าบ้านมันอยู่
อืมมันยังบ่เบิดเวรเบิดกรรมต่อกันกับจิตใจ
ไปหาพี่จิ๊บมื้อนั่นล่ะมันพัดได้ผ่านหน้าบ้านเอ้ามันคือมาทั้งบ้านนี่เนาะวะ
อืมซามันเถาะ ผ่านไปแล้ว
มันนอนหลับได้จังไดวะมันโกงคนนี่วะ มันยัง สบายใจได้จังไดวะ
เออก็สร้างเขา
ที่อยู่แบบระแวงระแวงนั่นนะโอ้เขาจะฆ่ากูหรือเปล่าวะ
บอกพ่ออย่าคิดมากแค่นั้นแหละ
เห็นคนแปลกหน้าแปลกตาเนี่ยก็ระแวงไปทั่วได้วะนี่โกงเขาไว้
พ่อดาวกินมาก
โกงไว้หลายมันเป็นโกงแต่เฮาดอกคนสุรินทร์เขาหู
หนูกินอะไร หนูจะกินอะไรลูก
อย่าคิดมากมันบอกพ่อมันอย่า
จักดี
อ๋อ
คิดมาก
โอ้อย่าคิดมาก
เออพ่ออย่าคิดมากลูกสาวบอกพ่ออย่าคิดมาก
สาธุเด้อโกงกูไปซ้ำนั่นขอให้กูเจริญ ร้อยล้านพันล้านนำเขาพุ่น
อืมสาธุเอาเถอะ
สาธุเอา
แม่เห็นดอกไม้คิวเกิดมันโตมันหายไปไหน
คันกูเคยโกงคนก็ให้
อยู่ฝั่งนั่นอยู่ตรงตู้ลำโพงสีชมพูน่ะ
เวรกรรมนำไรหรอกแต่คันกูบ่เคยโกงขอให้กูเจริญรุ่งเรือง มึงโกงกูไปซ้ำนั่นให้กูได้เป็น ร้อยล้านพันล้านกลับขึ้นมา
เนาะเถ่าเนาะสาธุเอาเถอะ
จ้าสำหรับคลิปนี้ไว้ในพลังก็ฝากไว้ที่นี่ได้จ้าเบิ่ง คำมวลน้องเตย <coughs> น้องลูกตาลให้กำลังใจกันพี่น้อง ต่างคนต่างให้กำลังใจกันเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายหัวล้านน้ำลูกด้วยจ้าเด้อ
วันนี้อยู่ในรถบ่ได้ออกไปไสบ่น่ะ จอดอยู่สาธารณะหรือไป
ฮะ
ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทั่วโลกจ้า
ไสอีก
บารมีบอสโจบารมีอีหลาน้อยเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆจ้า
ไปงานหมดแหล้วมื้อนี้เพิ่นก็มีถ่ายมิวสิกวิดีโอของบอสโจอยู่
สวัสดีจ้า
อ๋อมื้อนี้บ่แม่
แต่ว่า ก็บ่ได้ไปเข้านำเพิ่นดอกมัน
มื้อนี้เพลงอีหล่าบ่แม่นหรือ
สลับสับเปลี่ยนกันเล่นกันนั่นไป
จ้ะมื้อนี้เพลงอีหล่า
นี่ก็เล่นของแม่นมณีวันแล้วเนี่ย
เพลงอีหล่าบ่แม่นหรือปล่อยมื้อเนี่ย
อืม
9 โมง
9โมงนี่ล่ะ
9 โมงแล้วเพลงอีหล่า
9 โมงเพลงอีหลาน้อย
แต่นี่ยังว่าถ้า
เดี๋ยวสิได้เข้าเดี๋ยวให้พ่อท่านได้เข้าไปแชร์เพิ่นปล่อยมาก่อน
เราอยู่เมื่อคืนนี่
ซอยกันเชียร์ซอยกันแชร์ เจ้าถ้าเบิ่งได้บ่พอมื้อมันสิบ่พอ10 ชั่วโมงบ่สิขึ้นหนึ่งในหนึ่งมาแรง ถือว่าบ่พอเด้บ่ฮอด
เพลงอีหลา
แม่น